นี้นะคะก็อยู่บ้านที่เชียงรายแล้วนะคะ เอ่อ ก็วันนี้นะคะอยากจะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ เนื่องจากว่ามีคนสนใจนะคะในแนวทางการรักษาสิวของบีมมากๆนะคะ แล้วก็ อืม คือถามเข้ามาต่อเนื่องอะค่ะ แล้วก็มีหลายๆคนนะคะ ก็อยากรู้ว่า เอ่อ หลังจากที่บีมเนี่ยได้ทำแนวนี้นะคะ ผ่านมาประมาณ ปีสองห้า ตั้งแต่สองห้าห้าสอง ตอนนี้ก็สองห้าห้าเก้านะคะ ก็จริงๆนับแล้วก็ประมาณหกปีได้นะคะ ก็ตอนนี้เนี่ยล่าสุดนะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ คือบีมก็จะบอกว่า ณ ปัจจุบันนี้ค่ะ คือบีมมีความสุขกับร่างกายตัวเองค่อนข้างมากนะคะ แล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้ค่อนข้างน่าพอใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ค่ะ เอาง่ายๆเลย เรามองตัวเองบางทีเราก็อาจจะไม่รู้นะคะว่า เอ้ย มันดีขนาดไหน แต่ว่าสิ่งที่บีมได้ feedback มาจากคนที่ได้พบเจอเรานะคะ ยิ่ง ปี ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ก็คือครึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยบีมเจอคนเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็สิ่งที่ ผู้คนนะคะ ที่ได้พบเจอเนี่ย เขา บอกเป็นเสียงเดียวกันเลยก็คือว่า เฮ้ย จริงๆเหรอ อายุ สามสิบสอง แล้วเหรอ มีลูกสองคนแล้วจริงๆเหรอ เฮ้ย เฮ้ย มันเป็นได้จริงเหรอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือว่าเขาค่อนข้างที่จะแบบ เฮ้ย เฮ้ย เธอแบบดูเด็กนะ อะไรแบบเนี้ย แล้วก็ เอ่อ เราให้ดูรูปแบบเก่าๆอะค่ะ ที่ เอ่อ ตัวเราเนี่ยเป็นสิว ซึ่ง มันไม่ใช่แค่สิว คือสภาพผิวกับสิวเนี่ย คือมัน มันแย่พอๆกันเนี่ยค่ะ แล้วก็ เขาก็บอกว่า เฮ้ย เออ เป็นไปได้ อะไรอย่างเงี้ย คือทุกคนมันไม่มีข้อสงสัยอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย บีมก็เลย อยากจะมาเล่านะคะ ก็คือว่า เอ่อ เนี่ยคือหน้าสด หน้าสดๆเลยนะคะ ที่แบบล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ ก็ยังไม่ได้ทาอะไรเลย แล้วก็ไปส่งลูกตอนเช้า แล้วก็มาอัดให้ดูตอนนี้นะคะ ก็คือว่านี่หน้าแบบนี้เลยนะคะ ซึ่ง เอ่อ สภาพผิวบีมเนี่ย ถ้าหากว่าบีมอ่ะไม่ได้มีการลงแป้ง ซึ่งบีมจะบอกว่าตอนนี้รองพื้นบีมไม่ใช้เลยนะคะ แป้งที่บีมใช้ก็คือแค่ตัวนี้เลยนะคะ อันเนี้ยซื้อจาก Lash นะคะ สาขาวัด เอ่อ สาขา Quinary Mall วัชรพลนะคะ บีมใช้แค่อันนี้ตัวเดียวจริงๆนะคะ หลังจากที่ลง Moisturizer นะคะ ถามว่าใช้ของอะไร ตอนนี้บีมใช้ของ luminesce นะคะ เท่านั้นเลยนะคะ ถ้าเป็น ถ้าเป็นตัวที่เกี่ยวกับผิวหน้า ซึ่งเขามีแค่ เขามีแค่ห้าตัวเองนะคะ บีมก็ใช้แค่นั้นเลยนะคะ แล้วก็ เอิ่ม ตัวที่ เนี่ยค่ะ จะบอกว่า คือพื้นผิวอะ ถ้าถามว่าเฮ้ยเรียบเนียนแบบไข่ปอกไหม มันไม่ใช่นะคะ เพราะว่า เอ่อ ตัวเนี่ยค่ะ ก็จะเห็นว่าผิวของบีมเนี่ย ถ้าดูแบบดูใกล้ๆแล้ว มันจะเห็นรูขุมขนนะคะ แต่สภาพผิวอะ มันจะเนียน คือเวลาลงแป้งตัวเนี้ย โดยที่ไม่ใช้รองพื้นหรือไม่ใช้เบสอะค่ะ คือมันเนียนเลย มัน มันเนียนเลย คือแบบ โอเคมาก อะไรอย่างเงี้ย สำหรับ สำหรับบีมนะคะ แล้วก็คนที่ได้เจอเนี่ย เขาก็รู้สึกว่า เออ สภาพผิวเราดีจริงๆนะคะ แล้วก็ตัวที่ ใช้ในการปัดแก้มนะคะ บีมก็ใช้แค่ตัวนี้เลยนะคะ ก็มีแค่สองตัวนี้เลยค่ะ รูปภาพที่บีมถ่ายออกไปก็คือมีแค่นี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือไฮไลท์อะไร shading อะไรก็ตามนะ คือ คือใช้แค่นี้เลยนะคะ ไม่มีอะไรมากกว่านี้เลย แล้วก็ มันประหยัดเวลามากเลยค่ะ เวลาที่ <coughs> บีมจะไปไหนทำอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ เอ่อ ถ้าถามว่า เออ ตอนนี้สิวขึ้นอยู่ไหม ยังต้องเคร่งอาหารอยู่ไหม เพราะว่าในหนังสือ Siw-Secret ของคุณบีมเนี่ยรู้สึกว่าหมูมันจะเคร่งมากเลยนะคะ คือบีมจะบอกว่าหนังสือ Siw-Secret เนี่ยบีมเขียนประมาณปีสอง น่าจะสักสองห้าห้าสี่ได้ต้องดูวันที่จัดพิมพ์นะคะ ก็อันนั้นเนี่ยมันจะเป็นเบสิกนะคะ แล้วก็บีมอยากให้อ่านเป็นเรื่องราวที่บีมเนี่ยได้ทำมาจริงๆ แล้วก็เราผ่านมาจากตรงนั้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่มันจะมีวันนี้ ซึ่ง เอ่อ เรียกว่ามันเป็นพื้นฐานนะคะ ที่คนที่แบบเพิ่งจะเริ่มแนวทางที่แบบบีมทำเนี้ย ควรจะทราบนะคะว่าในช่วงนั้นคือบีมทำอะไรบ้าง แต่ถ้าถามว่า เอ่อ ในตอนนี้เนี่ยบีมใช้ชีวิตยังไงนะคะ คือแบบมันจะต้องอาหารต้องแบบเคร่งขนาดนั้นไหมหรืออะไรยังไง บีมก็จะตอบว่า ไม่ได้เป็นอย่างนั้นอีกต่อไปแล้วนะคะ ก็คือว่าบีมสามารถทานอะไรก็ได้นะคะ ที่ เคยทานแล้วก็มันมีเอฟเฟกต์เรื่องของสิวใน ในแทบจะทันทีนะคะ มันก็ มันก็ไม่ค่อยมีตรงนั้น แล้วก็ทำให้บีมเนี่ยสามารถจะทานข้าวกับครอบครัวก็คือเป็นเมนู คือเมนูทั่วไปค่ะ คือใช้ชีวิตปกติ แต่สิ่งที่บีมเนี่ย เปลี่ยนไปจากเดิมโดยสิ้นเชิงเลยก็คือว่าบีมเนี่ยจะ คัดสรรอาหาร โดยธรรมชาติ คือเรียกว่าบีมไม่ได้ enjoy แบบ คือรู้สึกว่า เอ้ย ทำไมจะต้องกลับไปกิน แล้วก็ทำแบบเดิมๆในเมื่อว่า ร่างกายของเรามัน มันดีขึ้นแล้วอะไรแบบนี้ค่ะ ก็คือเราจะรู้สึกว่าเรา เรารักที่ร่างกายเรามันเป็นแบบใหม่ เรารักที่เขาเป็นแบบนี้ แล้วเราก็ไม่อยากจะให้เขาแบบ คือเรารู้ว่าอะไรดีไม่ดี เพราะว่ามันผ่านมาตั้งหกปี แล้วบีมก็จะรู้ว่าอะไรที่กินแล้วมันแบบร่างกายมันไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ต้องมาตามแบบ ต้องมาตามแบบล้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือว่าคือพิษมันเยอะ ซึ่งเราก็ต้องคัดสรรว่าเราจะกินอะไร ถ้าถามว่าอ่ะ ถ้าเอาง่ายๆ เฟรนช์ฟรายกินไหม ถ้าบีมเดินทางแล้วบีมไปกับลูก แล้วมันไม่มีร้านอาหารอื่นๆเลย แล้วก็ เออ บีมก็เข้าร้านที่แบบว่า อ่ะ ไก่ทอดบีมก็กิน หมูปิ้งบีมก็กิน คือ คือเราสามารถใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นนะคะ หลังจากที่บีมเนี่ย ได้แบบ เนี่ย คือมันมาถึง ถึงตรงจุดนี้แล้ว คือทุกอย่างที่บีมเขียนไปนะคะ มันคือความเป็นจริงทั้งหมด ซึ่งแบบว่า อืม ทุกวันนี้คือใช้ชีวิตง่ายขึ้น แล้วก็ พื้นผิวนะคะ หลังจากที่ใช้ luminesce แล้วก็คือกินตัว กินกินตัวอาหารเสริมของตัว jeunesse ค่ะ คือบอกก่อนว่าวันนี้คือคือไม่ได้มาไม่ได้ที่จะมาขายนะคะ ไม่ได้ที่จะมาขาย ซึ่งการที่บอกว่าใช้ตัวนี้เนี่ย ก็คือใช้จริงๆ แล้วเห็นผลจริงๆ แล้วก็แค่อยากจะบอก ซึ่งมีหลายคนมากๆเลยนะคะ โอ๊ย แบบ เฮ้ย มีแบบ เฮ้ย มันเป็นแบรนด์แบบ เฮ้ย ขายตรง อะไรอย่างเงี้ย เอาพูดง่ายๆเลย มันเป็นแบรนด์ที่แบบใคร search ดูก็คือขายตรง เอาพูดง่ายๆ แล้วแบบ เฮ้ย คือมันมีความเคลือบแคลงใจค่ะสำหรับบางคน แต่บีมเคลียร์ตรงนี้เลยนะคะว่า คุณจะซื้อหรือไม่ก็ได้ แต่บีมใช้ แล้วบีมเห็นผลของบีมจริงๆ แล้วก็มันเป็นผลที่แบบ คือบีม happy อะ ซึ่งถ้าคุณจะใช้อย่างอื่นแล้วมันได้ผลแบบนี้ก็คือบีมก็ยินดีด้วยเงี้ยค่ะ แต่ว่าใน solution หรือว่าในแนวทางของบีมเนี่ย ก็คือบีมใช้แบบนี้ ถ้าต้องการคำแนะนำจากบีม คือบีมก็แนะนำได้แบบนี้นะคะ ซึ่งโอเค บางคนบอกว่าราคาสูง อันนั้นคือบีมไม่ไม่ขอที่จะออกความเห็นหรืออะไรใดๆค่ะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของเรื่องของที่คุณต้องตัดสินใจแล้วอะค่ะ เพราะว่าแนวทางของบีมก็คือมันเป็นแบบนี้ ซึ่งบีมเทียบดูแล้วเนี่ยความคุ้มค่า แล้วก็หลายๆอย่างค่ะ มันมันก็เทียบเท่าหรือว่ามันมันดีกว่าด้วยซ้ำกับการที่จะต้องเสียเวลาไปกับอะไรบางอย่าง ที่มันไม่ใช่ทางออกจริงๆ ซึ่งบีมลองมาหมดแล้วเนี่ยค่ะ บีมก็คิดว่าเอออันเนี้ยมันดีแล้วก็นำเสนอไป แต่ถ้าใครจะไปซื้อที่ไหนจะซื้อกับบีมจะทำยังไงมันแพงซื้อไม่ได้ คืออันเนี้ยเป็นเป็นสิ่งที่คุณตัดสินใจเลย คือบีมไม่มีปัญหานะคะกับตรงนี้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ ในส่วนของถามว่า เอ่อเรียกว่าอะไรนะคะ เรียกว่าแล้วตอนนี้นะคะ ผิวของบีมอ่าเอาเราย้อนกลับมานะคะว่าหลังจากที่บีมเนี่ยได้ผ่านการใช้ตัวนี้มา มันแตกต่างกับตัวอื่นยังไง คืออย่างที่บีมบอกเลยค่ะว่าตัวนี้มันซ่อมในระดับที่บีมต้องการ มันซ่อมในระดับของลึกๆอ่ะบีมบีมก็คงจะบอกตรงนี้ให้หมดไม่ได้ แต่บีมที่บอกได้ก็คือว่า <coughs> บีมรู้ว่ามันแก้ปัญหาในสิ่งที่บีมตามหามานาน แล้วในการที่บีมทำธรรมชาติบำบัดที่ผ่านมา คือมันดีมากค่ะ มันทำให้ร่างกายของบีมมัน มัน มันดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้นทุกๆปี ดีขึ้นเป็นลำดับ แต่ปัญหาบางอย่างมันลึกมากนะคะ แล้วมันแก้ด้วยตัวทั่วๆไปไม่ได้ ซึ่งบีมมาพบว่า เฮ้ย ของ jeunesse มันช่วยบีมได้ แล้วก็แค่คิดว่ามันน่าจะช่วยทุกคนได้เหมือนกันเนี่ยค่ะ แล้วก็จากที่ผ่านมาที่ลูกค้าได้ใช้อ่ะที่บีมก็มีลูกค้าใช่ไหมคะ ใน ใน ในแบรนด์ ในแบรนด์ที่บีมเคยทำอย่างเงี้ย ก็แบรนด์แมคเคลียร์ แล้วก็บางคนคือปัญหามันหนักหนาสาหัสเหมือน เหมือนกับบีมอย่างเงี้ย แล้วก็เขาก็สามารถที่จะใช้ได้ บีมก็เลยรู้สึกว่า เออ มันก็โอเคอะ ซึ่งแบบ ก็ถือว่าเป็นอีก อีกทางเลือกหนึ่งแล้วกันนะ ก็เป็น solution หนึ่งนะคะ คราวนี้ในส่วนของ อ่า การดูแลสุขภาพของบีมตอนนี้ก็คือว่าบีมพยายามที่จะ balance นะคะ หรือว่าปรับสมดุลชีวิตอยู่ตลอดอยู่แล้วนะคะ ก็คือว่าบีมรู้ว่าจะต้อง คือหัวใจสำคัญก็คือการรักษาสมดุลนะคะ ไม่ใช่ว่าบีมเนี่ยจะต้องแบบได้นอนสี่ทุ่มแล้วก็ตื่นหกโมงตลอด บีมก็มีช่วงเวลาที่บีมต้องทำโปรเจกต์นะคะ แล้วก็มันจะต้องเดินทางนะคะ เดินทางเยอะบ้าง นอนดึกประชุมนู่นนี่นั่น คือบีมก็มีเวลาที่บีมนอนตีสองตีสี่หรือบางทีไม่ได้นอนก็มีนะคะ แต่บีมทำยังไง บีม balance ยังไง บีมก็อ่านร่างกายตัวเองเอานะคะ บีมก็อ่านว่าตอนนี้เขาต้องการอะไรอ่ะ คือบีมก็ฟัง ฟังแล้วก็ตอบสนอง ตอนนี้คือรู้สึก เอ่อ ภาพขนมเค้กมันขึ้นมาบนหัว อ๋อ เราอยาก เราต้องการประเภทพวกกลูโคส หรือพวกให้พลังงาน หรือพวกแป้ง แต่เราไม่ต้องกินเค้กนะคะ อ่า เราก็กินพวกที่มันให้ ให้ ให้พลังงาน หรือว่าให้กลูโคส อย่างเงี้ย ก็คือ อ่า กินข้าวกล้อง กินแบบว่า อ่า พวกเครื่องดื่มที่ให้พลังงาน ให้น้ำตาลกลูโคส แบบกินน้ำผึ้งบางทีมันก็หายอยากแล้วอะค่ะ คือเทคนิคนี้เรียนรู้มาตอนที่ ตอนที่บีมอะ เอ่อ ท้อง สองท้องเลยนะคะ ก็คือเราอาจจะมีภาพอะไรในหัวอยากกินอะไรสักอย่าง แต่ว่า แต่ว่าบางทีเราไม่ได้อยากกินนั้นหรอกค่ะ เราแค่ต้องการสารอาหารที่มันอยู่ในอาหารนั้นๆนะคะ แล้วก็เราก็กินเข้าไปนะคะ แล้วก็ในส่วนของการรักษาสมดุลอื่นๆ ก็อย่างเช่นว่า สมมุติบีมอดนอนหรือว่านอนไม่พอเนี่ยสักประมาณ สามวันอย่างเงี้ย แล้วพอวันที่สี่คือบีมจะ shutdown ตัวเองเลยนะคะ คือบีมจะ shutdown เลยโชคดีที่บีมไม่ได้ทำงานประจำนะคะ บีมสามารถจะเลือกวันได้ คือมัน มันสามารถจะเลือกวันแบบ จะ จะล้างพิษ จะพักผ่อน คือจะทำอะไรก็คืออันนี้มัน มันแล้วแต่บีมอะค่ะ ก็คือว่าเราสามารถที่จะจัดสรรตรงนั้นได้ ซึ่งมันก็เป็นข้อดีของการที่ทำอาชีพอิสระแบบนี้ แล้วก็ทำธุรกิจนะคะ แล้วก็ในส่วนของ เอ่อ เรื่องของสิวยังขึ้นอยู่ไหม ขึ้นค่ะ ถ้าร่างกายสมบุกสมบันแบบ มัน มันปรับไม่ไหวอะ คือมันปรับไม่ไหว หรือบางทีคือมันกินอาหารขยะขยะมากเกินไปอย่างเงี้ย แล้วในวันที่เราล้างพิษมันก็ขึ้น แต่ขึ้นแล้วก็หายเร็วมากๆ คือมัน คือตอนนี้ใครดูหน้าเรารู้สึกว่า เออ มัน มันไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรเลยเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ก็คือว่าถามบีมนะคะ ในวันนี้ถามว่าประสบความสำเร็จไหมกับแนวทางการรักษาสิวของตัวเอง ประสบความสำเร็จมากนะคะ แล้วก็บีม happy มาก ซึ่งตอนนี้เนี่ยบีมก็แค่ต้องรอนะคะ ก็คือในส่วนของผิวที่มันเสียสภาพมากๆเนี่ย บีมก็แค่รอเวลาให้ตัวเซรั่มของ luminesce เนี่ยเขาได้ซ่อมแซมไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าบีมชอบสไตล์นี้คือบีมจะบอกว่าเวลาดูผิวอ่ะ คือให้ดูสองอย่าง ไม่ใช่ให้ดูแค่ที่สิวนะคะ ไม่ใช่ว่าสิวแบบสิวไม่มี แต่ว่าพื้นผิวแบบแย่ๆ ทาแบบ ทาแบบคือพื้นผิวอะดูได้จากตอนที่ทารองพื้นกับทาแป้ง ถ้าพื้นผิวไม่ดีอะมันจะเหมือนกับ ขรุขระขรุขระค่ะ มันจะเป็นเหมือนเกอะเกอะกังๆอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือพื้นผิวไม่ดี แต่ถ้าพื้นผิวดีคือแบบ ลงแค่เนี้ย แล้วมันเรียบเลยนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือเรื่องของสิว เรื่องของสิวเนี่ยส่วนใหญ่ของบีมันจะขึ้นจากสภาพภายในหลัก ก็ขึ้นเป็นสิวจร สิวจรก็คือว่า รู้ว่าขึ้นเพราะอะไร แล้วรู้ด้วยว่าจะทำให้ลงยังไงนะคะ ซึ่งปกติแล้วบีมแค่นอนหลับเนี่ยแหละ นอนให้พอเนี่ยแหละ แล้วก็ กินอาหารที่ที่ที่ดีต่อสุขภาพนะคะ ก็แค่เนี้ยมันก็หายแล้วอะค่ะสำหรับบีม เพราะฉะนั้นเรื่องสิวมันก็ เหมือนกับมันไม่ใช่เรื่องซีเรียสสำหรับบีมอีกต่อไปค่ะ ก็คือว่ามันมันจัดการง่ายมากๆตอนนี้ แล้วก็แค่รอเวลาให้ตัวเซรั่มมันรักษาพวกอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็หลุมอะไรมันก็หายแล้วค่ะเนี่ยค่ะ มันก็หายแล้ว แล้วมันก็เรียบ แล้วก็มันก็เหลือแค่เนี้ย เนี่ยดำๆอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะนี่หน้าสดเลยก็คือดูเลย ดูได้เลยนะคะ ถ้าเห็นหน้าจริงก็จะเป็นแบบเนี้ย อันนี้คือสิวบีมจะเล่าให้ฟังนิดนึง นี่สิวกินดึกนอนดึกนะคะ ถ้าขึ้นตรงนี้นะคะ กินดึกนอนดึกนะคะ ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ถ้ากินของมันๆตอนหลังห้าทุ่มมันจะขึ้น เนี่ย อันเนี้ย อันเนี้ยยุบแล้วนะคะ เพราะว่าบีมทำงานดึกมากๆเลย บางทีไม่ได้ มันจะมีบางช่วงทำโปรเจกต์ไม่ได้กินข้าวเย็นก็เลยมารวบรัด กินเอาตอนกลางคืนก็มีนะคะ ก็ แต่ก็ถือว่าโอเคมากนะคะ แล้วก็ยังไงก็คือ ทุกๆคนนะคะ ได้ดูคลิปนี้จบแล้วก็คงจะคลายความสงสัยไปได้เยอะเลยนะคะ แล้วก็ถ้ายังไงนะคะ บีมก็ ฝากข้อมูลไว้เท่านี้ก่อน แล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรนะคะ ก็ถามเข้าไปใน ไลน์ แอด นะคะ หรือว่าถามไปใน inbox ก็ได้นะคะ ก็ วันนี้นะคะ ก็เท่านี้ก่อนเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ